ฟิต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 สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเกษียณชวนฟิตเนรมิตชีวิตสุดมัน เราจะไปพบกับเรื่องราวของกีฬาของผู้สูงวัยนะครับ แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับคนไทยทั้งประเทศ วันนี้เราจะไปพบกับแขกรับเชิญของเราเท่ามาราธอน แขกรับเชิญของเราคนนี้นะครับเขาก็ผ่านเรื่องราวของการวิ่งมาพอสมควร แต่ว่าที่พิเศษ เพราะว่าเขาอายุ 70 กว่าแล้วนะครับ แล้วก็สนามที่ผ่านมานี่กว่าพันสนามเลยทีเดียว เป็นยังไงไปติดตามกันเลยครับ และตอนนี้นะครับก็อยู่กับแขกรับเชิญของเรานะครับ คุณตาสมเกียรติสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ คุณตาครับเมื่อกี้เล่าให้ท่านผู้ชมฟังนะครับ
ครับ
ว่าโอ้โหเรียกได้ว่าผ่านประสบการณ์เรื่องของการวิ่งมา
ครับ
ยาวไกลเลย
ก็เยอะฮะวิ่งเยอะ
วิ่งเยอะเลยแล้วทีนี้นะครับทำไมอะไรเป็นจุดเริ่มต้นครับ
ครับ จุดเริ่มต้นของผมก็คือแม่ผมก็ทำงานอยู่ที่แถววัดสะเกษแล้วก็ไปอบรมบัญชีการเงินที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ก็ต้องใช้เวลาตั้ง2 ชั่วโมง2 ชั่วโมงไม่รู้จะทำอะไรดี ก็เลยเดินมาที่สวนรมณีนาถมาเห็นเขาวิ่งกัน ก็น่าสนใจดีนะ
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่ครับ
ตอนนั้นประมาณสัก45ได้ครับ 45
45 แล้วมีปัญหาสุขภาพอะไรก่อนหน้านี้ไหมฮะ
ก็โรคของคนที่มีอายุอะ
ครับ
อย่างโรคความดันเป็นต้นอะไรเงี้ยฮะ
อะไรเป็นจุดเปลี่ยนทำให้จากแบบวิ่งเพื่อสุขภาพเฉยๆมาเป็นการวิ่งมาราธอนหรือว่าการวิ่งเชิงแข่งขันนะครับ
ทีนี้เราวิ่งอยู่ทุกวันเนี่ย ก็ บังเอิญเนี่ยเฮียไผ่ที่เป็นประธานชมรมรมณีนาถก็ชักชวนมาวิ่งด้วย งานแรกที่ไปวิ่งก็งาน วันที่ 13 ตุลาวันตำรวจแห่งชาติ ก็วิ่งที่ พระรูปทรงม้าวิ่งครั้งนั้นได้1 ชั่วโมง 21 นาทีก็รู้สึกภูมิใจครับ
นั่นคือ 10 กิโล แล้วที่ผ่านมานี่คือวิ่งไกลสุดนี่คือเท่าไหร่ครับ
ประมาณ 16 กิโล
ขออนุญาตเดี๋ยวเราไปวิ่งคุยกันดีกว่าครับ
ได้ครับได้ครับครับเชิญเลยครับ
คุณตาครับ อย่างเวลาวิ่งเนี่ยครับ
ครับ
หลายคนเขาก็จะมีแบบว่าเป้าหมายในการวิ่งของคุณตามีเป้าหมายที่ตั้งไว้ไหมฮะ
ก็ให้มันถึงจุดหมายครับผมพอใจแค่ถึงจุดหมายก็พอแล้วครับ เพราะผมวิ่งเพื่อสุขภาพ
อย่างนี้นี่คือมีสนามไหนที่แบบเรียกว่า โอ้โหแบบภูมิใจที่สุดเลยไหมฮะ
ก็เคยไปวิ่งที่ ของสิงห์ซีรีส์รันฮะ ของสิงห์คอร์ปอเรชั่น ไปวิ่งที่ สวนราชพฤกษ์ที่จังหวัดเชียงใหม่ครับ
อ๋อ
อ๋อสวนนั้นเป็นสวนที่เขาจัดงานพืชสวนโลกด้วย
ครับ
ก็ต้นไม้พันไม้นานาชนิดสวยงามมากครับ
ก็มีหลายครั้งที่วิ่งแซงคนหนุ่มๆด้วยเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ก็เราก็วิ่งไปเรื่องของเราฮะ
ครับ
แต่ว่าพอไปถึงเส้นชัยแล้ว ปรากฏว่า ยังเห็นอีกตั้ง20กว่าคนยังมาไม่ถึงเรามาถึงแล้วอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อีกตั้งหลายคน
ก็รู้สึกภูมิใจครับ
บางทีการที่เราออกมาวิ่งนะครับไม่จำเป็นต้องมีข้ออ้างว่าเฮ้ยเรายังไม่พร้อมเรายังแบบว่าเรายังไม่มีอุปกรณ์หรือว่าน้ำหนักเกิน ขอให้เริ่มนะครับขอให้ออกมาแล้วก็วิ่งแล้วก็ออกกำลังกายในรูปแบบของเรานะครับสำคัญที่สุดครับ โอ้โหสุดสดชื่นเลยนะครับยิ่งได้มา
ครับ
วิ่งในสวนแบบนี้
ได้ บรรยากาศของสวนใหม่ของประเทศไทย
อ๋อ แล้วต้องถามนิดนึงครับว่าอย่างการที่เรามาวิ่งแบบนี้ครับออกมางานวิ่งต่างๆมันให้อะไรกับเราบ้างครับ
อย่างน้อยๆเนี่ยเราก็ได้มิตรภาพจากเพื่อนฝูงครับร่างกายเรามีสุขภาพดีขึ้น
มีเรียกว่ามีงานไหนไหมครับที่เราประทับใจ แบบที่สุดเลย
ครับก็ไปวิ่งที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาครับได้วิ่งได้ที่2 ได้ถ้วยรางวัลมาด้วยครับรุ่นอายุ70ปีขึ้นไปครับ
วิ่งได้ที่ 2 อ๋อได้ที่2เลยโอ้โห
ครับได้ที่ 2ครับ
สุดยอดเลยฮะ
ก็รู้สึกดีใจและภูมิใจครับ
สุดท้ายนะครับอยากจะให้คุณตาเล่าให้ฟังนิดนึงครับว่าเรื่องของมิตรภาพที่ได้จากการวิ่งเป็นยังไงครับ
ก็ผมว่าเนี่ยชวนกันมาวิ่งกันเถอะครับเพราะว่าการวิ่งเนี่ยให้ประโยชน์ไม่มีโทษนะครับ เราขยาปรมาลาภาความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐการวิ่งเนี่ยนะอย่างน้อยๆวิ่งสักครึ่งชั่วโมงก็ยังดีนะครับ
แล้วคุณตานี่กะว่าจะวิ่งไปถึงเมื่อไหร่ครับ
ก็คิดว่าจนกว่าจะวิ่งไม่ไหวนั่นแหละครับเลิกวิ่ง
โอ้โห หวังว่านะครับเรื่องราวของคุณตาจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลายๆคนนะครับวันนี้ต้องขอบคุณคุณตามากนะครับ
<laughs> ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับแล้วก็ต้องขอบคุณนะครับการกีฬาแห่งประเทศไทยสำหรับเรื่องราวแล้วก็แรงบันดาลใจดีๆแบบนี้คราวหน้าเจอกันใหม่วันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ